นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับอาจารย์กีตาอนุราชวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับมาที่สำนักงานของหนังสือพิมพ์โปลิศนิวนะครับมาพบกับท่านดรภูวิชปัญญาสิทธิ์นะครับท่านอาจจะได้เห็นภาพในตอนเริ่มรายการแล้วว่า จะเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยจำนวนมากนะครับวันนี้เนี่ยผมในฐานะของที่ปรึกษาหนังสือพิมพ์โปลิศนิวก็เลยจะนำพาท่านเนี่ยมาชมนะครับพระบรมรูปต่างๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็ที่ไปที่มาว่าทำไม ที่สำนักงานแห่งนี้เนี่ยจึงมีพระบรมรูปของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นจำนวนมากครับ
แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับขณะนี้นะครับผมก็พาท่านผู้ชมนะครับมานั่ง สนทนาอยู่กับท่านดรภูวิชปัญญาสิทธิ์นะครับท่านเป็นบรรณาธิการบริหารของหนังสือพิมพ์โปลิศนิวนะครับเดี๋ยวก็ผมจะมาซักถามท่านถึงนะครับถึงเรื่องเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวท่านสักนิดนึงนะครับเพราะเห็นว่าท่านเนี่ย ได้รับรางวัลเป็นจำนวนมากรางวัลแรกที่ท่านได้รับเนี่ยไม่ทราบว่าเป็นรางวัลอะไรครับ
คือตอนสมัยผมจบโรงเรียนพาณิชย์การราชดำเนินครับเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ครับ
นะครับในขณะนั้นจะมีนักเรียนที่ผมได้รับตำแหน่งประธานนักเรียนที่ทำหน้าที่ให้กับโรงเรียนพาณิชย์การราชดำเนิน
ครับ
ทางโรงเรียนก็ได้ส่งชื่อเข้ากับคณะกรรมการ
อืม
วันเด็กแห่งชาติ
ครับ
ในปี สองห้าสองหนึ่ง นั้น ก็พิจารณาว่าผมได้รับรางวัล นักเรียนดีเด่นของประเทศไทยครับผม
ครับ
ก็เป็นรางวัลแรกที่ทำให้ผมภูมิใจแล้วก็ ทำให้ผมมีงานทำทันทีเลยครับเพราะว่าทางธนาคารกรุงไทยรับผมเข้าเป็นพนักงานเลยครับ
เริ่มต้นชีวิตการทำงานครั้งแรกเลย
ใช่ครับทำให้ผมเกิดความอยากได้
ครับ
มีความฝันว่าวันหนึ่งเนี่ยผมอยากจะได้รางวัลต่างๆ ที่ในสังคมให้ผม
อืม
เสร็จแล้วก็ ผมก็อยากอีกอย่างหนึ่งก็คือฝันอีกฝันหนึ่งก็คืออยากได้ทูลเกล้าเข้าเฝ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล อดุลยเดชแล้วก็ราชวงศ์ทุกพระองค์เนี่ยครับก็เลยมีความฝันอย่างนั้น
ครับ แล้วก็ที่ผ่านมานะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย ด็อกเตอร์เนี่ยได้รางวัลเป็นจำนวนมาก พอจะประเมินได้ไหมครับว่าประมาณกี่รางวัลแล้ว
ตอนนี้เป็นรางวัลที่สามสิบเก้าคือรางวัลที่ได้ใหม่ก็คือรางวัลบุคคลแห่งชาติครับผม
แล้วรางวัลไหนฮะที่ด็อกเตอร์คิดว่าเป็นเกียรติประวัติภูมิใจที่สุดในชีวิตตั้งแต่ได้รับมาเนี่ย
ก็คงจะเป็นรางวัลนี้ครับก็คือรางวัลพระราชทานเทพทองจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชครับ
ครับ ครับ
ในสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับที่ได้พิจารณารางวัลนี้ให้ผม
อ๋อ แล้วรางวัลนี้ด็อกเตอร์รับมานานยังครับเนี่ย
ประมาณห้าปีแล้วครับ
ประมาณห้าปีที่แล้ว
ครับ ก็เป็นรางวัลมีสองรางวัลครับที่ได้จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชก็คือ รางวัลพ่อแห่งชาติครับผม
อืมแล้วพ่อแห่งชาตินี่ด็อกเตอร์ได้ปีไหนครับ
ได้ปีเดียวกันเลยครับในปีสองห้าห้าห้านะครับผม
อ๋อปีเดียวกันเลย สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ใช่ครับผม
แล้วความฝันที่ด็อกเตอร์เนี่ยอยากจะ เอ่อเข้าเฝ้าราชวงศ์ต่างๆเนี่ยไม่ทราบว่าขณะนี้นี่ได้เข้าเฝ้าไปกี่พระองค์แล้วครับ
หลัก ครับ ก็คือตอนเด็กๆนะครับผมก็ได้บ้านอยู่ท่าช้างวังหลวงคือข้างข้างข้างพระบรมมหาราชวังเลย
ครับ ครับ
ปุ๊บ ขณะนั้นเนี่ยก็ในหลวงรัชกาลที่เก้ากับพระบรมวงศานุวงศ์จะเสด็จเป็นประจำอยู่
ครับผม
พอเสด็จเป็นประจำเนี่ยผมก็ความเป็นเด็กเนี่ยก็จะได้เข้าเฝ้าตลอด
อืม
ประมาณที่ได้เคยเข้าเฝ้าเนี่ยประมาณ ห้าสิบหกสิบ ครั้งนะครับ
ครับ
แล้วก็ขณะที่เป็นประเพณีอย่างหนึ่งก็คือการเล่นฟุตบอลฮะ
อืม
ในสนามหลวงเนี่ยจะมีสนามฟุตบอลสมัยก่อน
ครับ
พอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีเสด็จเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการหยุดทำความเคารพซึ่งเป็นประเพณีของนักฟุตบอลในสนามหลวงนะครับอันนี้เป็นเรื่อง
อืม อ่าครับอ่าฮะ
ที่ที่เล่าสู่กันฟังอีกเรื่องหนึ่งครับครับผม
ครับครับ แล้วอย่างที่เป็นทางการเนี่ย คือเข้าเฝ้าอย่างเป็นทางการเนี่ยครบทุกพระองค์แล้วยังฮะ
ก็ครบทุกพระองค์ครับแต่ขาดขาดภาพภาพที่ถ่ายกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเท่านั้นเองครับขาดภาพอย่างเดียว
อ๋อแต่แต่ก็ได้เข้าเฝ้าเป็นการส่วนตัว
ได้เข้าเฝ้าทุกพระองค์เลยครับผมครบเลยครับผม
อืม อันนี้หรือเปล่าฮะ ก็เลยเป็นแรงจูงใจที่ทำให้ด็อกเตอร์เนี่ยอยากจะสะสมพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ครับเมื่อปี สอง พันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยผมได้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ Police News ขึ้น
ครับ
ในฐานะที่ว่าเราอยากเป็นปากเสียงเพราะว่าผมเป็นผู้สื่อข่าวพิเศษของสมาคมวิชาชีพหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
อ่าครับ
ผมได้เรียนหลักสูตรผู้บริหารหนังสือพิมพ์ระดับสูง
ครับ
พอผมใฝ่ฝันตรงนั้นผมได้เรียนแล้วนั้นผมอยากนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ครั้งแรกของการที่เรา เริ่มตรงนี้เลยก็คือเราทูลเชิญเสด็จพระองค์พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาต
อือฮึ
ท่านได้โปรดเกล้าเสด็จเปิดหนังสือพิมพ์ Police News ที่หอประชุมกองทัพเรือในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
อ่าครับ
เป็นหนังสือพิมพ์ฉบับเดียวในประเทศไทยที่ครบรอบหนึ่งปีแล้วท่านได้โปรดเสด็จให้ครับผมก็เป็นแรงจูงใจที่ให้ผมกระทำความดีแล้วก็อยากที่จะ
เสด็จอ่าฮะ
เริ่มเพราะว่าในปีนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเริ่มอายุแปดสิบพรรษาแล้วพระองค์ก็ได้ทรงกล่ำงานหนักมาก
ครับ
ตรากตรำทำงานหนักแล้วก็ทรงงานหนักมากในเรื่องของพระราชกรณียกิจที่เราเห็นในข่าวพระราชสำนักต่างๆนะฮะ
อ่าครับ
ก็และอีกอย่างหนึ่งทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยทำให้โดนใจผมเป็นอย่างยิ่งซึ่งท่านไม่ได้ เป็นทฤษฎีอย่างเดียว
ท่านปฏิบัติด้วย
ท่านยัง ให้เราปฏิบัติได้ด้วยแล้วก็ประชาชนทั้งประเทศสามารถปฏิบัติได้จริงและทำได้จริง
อ่าครับ และท่าน ท่านปฏิบัติให้เห็นด้วยทำให้ดูเลย
และพระองค์ทำให้เราเห็นนะฮะทำให้เราเห็นแล้วก็อีกประการหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยชื่อท่านเป็นมงคลกับแผ่นดิน
อือฮึ ครับ
นะครับแล้วก็ท่านได้ไม่เคย ไม่เคยที่จะแบ่งชั้นวรรณะของประชาชนเลย
อ่าฮะ
จะเห็นจากการเข้าเฝ้าของพระองค์ประชาชนถอดเสื้อหรือประชาชนนั่งอยู่ริมถนนหรือนั่งอยู่กับพื้นพระองค์ก็ทรงทรุดเข่าลงไปนั่งกับประชาชนอย่างเงี้ยฮะ
อ่าครับ
เป็นพระกรณียกิจที่งดงามผมก็เลยว่าเมื่อพระองค์อายุแปดสิบแล้วเนี่ยผมก็เลยเริ่มมีความคิดว่าเอ๊ะถ้าผมจะเก็บพระบรมรูปหล่อของพระองค์เนี่ยไว้ทีละองค์อย่างเงี้ยผมก็เริ่มเก็บไว้จากบ้านผมจะมีสองหลังนะฮะก็จะเก็บไว้หลังแรกก็คือเป็นแท่นบูชาไว้แล้วก็ได้ได้
ครับ
กราบถวายบังคมทุกวันทำอย่างนี้ทุกวัน
ครับ
ก็เริ่มจากหนึ่งฮะเริ่มจากองค์ที่หนึ่งเป็น องค์ราชองครักษ์เนี้ยครับ
ครับ
เริ่มเก็บแล้วก็เริ่มเก็บเรื่องของ ทรงผนวดอย่างเงี้ยฮะเริ่มเก็บมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนจากหนึ่งมาเป็นแปดสิบองค์แล้วครับตอนนี้ครับ
อ่าฮะ ขณะนี้มีประมาณแปดสิบองค์
รวมทั้ง พระบรม รูปหล่อเหมือนของรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้าเนี่ยครบแปดสิบองค์แล้วครับตอนนี้ครับผม
แปดสิบองค์แล้ว
ครับก็ซึ่งผมก็มั่นใจว่าในเมืองไทยนี่ น่าจะยังยังเป็นหนึ่งเดียวนะครับแล้วก็ มันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือผมไป พบรูปหล่อเหมือนซึ่งเป็นทองคำฮะ
ครับ
ของโกมาสเตอร์นะฮะ
ของบริษัท Go Master
โกมาสเตอร์ มหาชนฮะก็ ก็ให้ผมเช่าในราคาพิเศษซึ่งซึ่งผมบอกว่าผมทำพิพิธภัณฑ์เล็กๆนะฮะอาจารย์ฮะ
ครับ
ก็ทำให้ให้ให้ผมได้ บูชาท่านมาในราคาพิเศษซึ่งก็ขอบคุณบริษัทโกมาสเตอร์ท่านประธานโกมาสเตอร์และคุณนาเดียนะฮะที่ให้ส่วนลดผมเป็นพิเศษ แล้วก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อโกมาสเตอร์เลยนะฮะเดี๋ยว
ก็ถือว่า Go Master นี่เป็นองค์ล่าสุดครับ
ครับผม องค์ล่าสุดฮะอาจารย์ฮะก็คือยัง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 คิดว่ายังยังคงสะสมต่อ
อ่า ยังคงจะหาถ้าถ้ามีก
ครับ ครับ
็ยังจะหามาสะสม
มีมีเรื่องหนึ่งที่ทำให้หัวใจผมเกือบสลายนะฮะ
ครับ
ก็คือท่าน ศาสตราจารย์ดรอเนก หิรัญรักษ์
ครับ
นะครับรองประธานมูลนิธิร่มเกล้าเยาวชนในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารท่านได้มาประชุมเชิญผมเป็นประธานจัดงานเดินวิ่งการกุศล
ครับ
นะครับในประมาณเดือนกรกฎาเนี่ยครับผมผมจัดที่
ครับ
ลานพระบรม รูปทรงม้าเลยนะครับผม
ครับ
จากวันนั้นที่อาจารย์มาปรึกษาผมได้มาเห็นพระบรมรูปหล่อของรัชกาลที่เก้าทั้งหมดนะ
ครับ
อาจารย์บอกดร.ภูวิทย์ครับผมขอเช่าทั้งหมดเลยนะครับเพื่อที่จะไปเป็นพิพิธภัณฑ์
อืม
ที่สงขลาหัวใจผมหลุดตุ๊บเลยอาจารย์ฮะ
อ่าครับ
เพราะว่าสิ่งที่ผมหวงแหนที่สุดก็เหมือนกับผมรักษาพระองค์ท่านเท่าชีวิตและครอบครัวผมทั้งภรรยาทั้งลูกชายก็ได้เทิดทูนพระองค์อย่างมากๆแล้วก็
ครับ อืม
เราก็ช่วยกันดูแลจนรักษาขนาดนี้อยู่ในห้องแอร์อยู่ในห้องที่ไม่มีฝุ่นเลยนะฮะอาจารย์ครับ
ก็คือการเก็บรักษาพระบรมรูปแต่ละองค์เนี่ย
ครับ ครับ
จะเก็บไว้ภายในห้องนี้
ห้องห้องห้องที่ไม่มีฝุ่นเลยครับผม
อ่าครับ
เนี่ยฮะจิตผมตกมากเลยอาจารย์อเนกหิรัญลักษณ์มาขอบอกว่าขอเช่าไปทั้งหมดเลยเพื่อจะไปอยู่ที่สงขลาผมบอกอาจารย์ครับผมยินดีที่จะไปเป็นรองประธานให้อาจารย์นะครับในในเรื่องของการก่อตั้งพิพิธภัณฑ์นั้นน่ะ
อืม อ่าฮะ
อาจารย์จะอาจารย์จะเอ่อติดต่อศิลปินท่านไหนเดี๋ยวผมพยายามจะหา
ประสานให้
ประสานให้แล้วก็ไปสร้างพิพิธภัณฑ์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อืม
เพื่อที่จะสร้างรูปหล่อเหมือนของรัชกาลที่เก้าเนี่ยไว้ที่สงขลาครับผม
ครับ
เนี่ยฮะก็เป็นเป็นเป็นเหตุหนึ่งที่เล่าให้ฟังว่าเอ่อเราเนี่ยเก็บไว้จนผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองไม่เห็นนะฮะก็
อืม
ก็ทำให้ให้เกิดจุดประกายที่รายการหลายรายการมาขอถ่ายทำฮะอย่างเงี้ยครับอาจารย์ครับ
ครับก็คิดว่า ด็อกเตอร์ก็คงจะสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตราบตราบเท่าที่ยังมีโอกาส
คงไม่หยุด ยังมีชีวิตอยู่ครับ
อ่ายังมีชีวิตก็คงจะสะสม
ยังรักรักในคุณค่าของพระองค์ในเรื่องของ คุณธรรมเรื่องของทศพิธราชธรรมของพระองค์ซึ่งหาที่สุดไม่มีแล้วในโลกนี้นะครับผมว่าซึ่ง ผมผมเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมของผมเลยครับ
ครับแล้วก็รู้สึกว่าได้ข่าวว่าด็อกเตอร์ก็ยังดำรงตำแหน่งใน บริษัทต่างๆอยู่อีกหลายบริษัทด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตอนนี้ก็เป็นประธานกรรมการบริษัทสมุยแอนด์สปารีสอร์ทนะครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาใหญ่ของบริษัท King Herb World หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่จำหน่ายภูเขายี่ห้อ Call Data ดังๆในประเทศเนี่ยนะครับ
อ่าครับ
แล้วก็เป็นบอร์ดของบริษัท เอ เจ Advanced Technology จำกัดมหาชนนะครับ
อืมฮึ
แล้วก็เป็นเจ้าของและบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ Police News ครับผม
ครับอ่ะมาพูดถึง Police News สักนิดหนึ่ง
ครับ
ปัจจุบันเนี่ย Police News เนี่ยก็มีการเผยแพร่ข่าวสารทาง
ครับ
ปกติจะเป็นข่าวของตำรวจอย่างเดียวหรือว่าข่าวสารทั่วไปฮะ
เออเป็นข่าวสารทั่วไปครับแต่ในเจาะลึกถึงด้านอาชญากรรมแล้วก็เรื่องของเอ่อ ก็เป็นเป็นเรื่องของอาชญากรรมดีกว่าครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นแนวนั้นเพราะว่า
เป็นแนวอาชญากรรม
เพราะว่าอาชญากรรมจะไปเกิดขึ้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยตลอดนะครับ
ครับ
ฉะนั้นเมื่อเราเผยแพร่ข่าวไปเนี่ยเราสามารถที่จะจอยกับช่องสามห้าเจ็ดเก้าและ ไอทีวี
อืม
เอ่อทีไทย พี บี เอส อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ช่องสิบเอ็ดอย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้าสมมติว่ามีคนสนใจเห็นเห็นทางทางหนังสือพิมพ์เนี่ยก็เปิดโอกาสให้
ครับ ครับ
ผู้ที่อยากจะสนใจส่งข่าวสารหรือว่าร้องเรียนอะไรต่างๆเนี่ยมาทางหนังสือพิมพ์โพลิสนิวได้ใช่ไหมฮะ
ครับ อืม ก็ใน Facebook ครับของเราก็พิมพ์คำว่า Police News แล้วครับติดกันนะครับ Police News แล้วก็
ครับ
ในในเว็บไซต์ของเรา police news dot co dot th ครับผม
อันนั้นก็คือเข้ามาติดตามข้อมูลข่าวสารของของทางหนังสือพิมพ์โพลิสนิว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วจะรับ ผู้สื่อข่าวด้วยหรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวพิเศษเรารับตลอดปีอยู่แล้วครับเพราะเรามีผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดทุกจังหวัดเลยครับแล้วก็มีเราก็รับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของศูนย์ขยายงานครับศูนย์ประสานงานศูนย์ขยายงานเนี่ยเราอนุญาตให้ให้เปิดได้นะครับ
ก็หมายถึงว่าถ้าใครสนใจที่จะสมัครเป็นผู้สื่อข่าวอิสระหรือว่า
ครับ ครับ ครับ
งานต่างๆของด้านด้านโพลิสนิวเนี่ยก็ติดตามทาง
ครับ ครับ
Facebook ของโพ ลิสนิวได้เลยใช่ไหม
Police News เลยครับเบอร์โทรผมศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า แปด หนึ่ง ห้า หนึ่งครับ
ครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า แปด หนึ่ง ห้า หนึ่งครับอาจารย์ครับ
ครับผมก็คร่าวๆวันนี้นะครับก็พามารู้จักดร.ภูวิชปัญญาสิทธิ์นะครับกับงานของหนังสือพิมพ์โพลิสนิวนะครับ
ครับ
ถ้ามีโอกาสก็อาจจะมา ดูงานสะสมของดร.อีกครั้งหนึ่งถ้าสมมุติว่ามีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมา
ครับ ครับจริงๆมีพระพุทธรูปแล้วก็มีภาพของเอ่อเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์อีกเยอะมากเลยครับแต่ว่าก็ขอเผยแพร่แค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ ก็เอาไว้เป็นโอกาสต่อไปนะครับโอกาสต่อไปถ้าสมมุติว่ามีผู้คนสนใจอยากจะรับชมพระบรมฉายาลักษณ์ของท่านอีก
เป็นโอกาสต่อไปครับ ครับ
เราก็จะมา ถ่ายทำนำเสนอเรื่องราวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
ครับ
เอาอย่างนั้นแล้วกันนะครับ
จะกราบขอบพระคุณท่านจันกีตาอนุราชซึ่งเป็นที่ปรึกษาใหญ่ของเรานะครับหนังสือพิมพ์โปลิสนิวก็ยินดีรับใช้ประเทศชาติประชาชนและสังคมตลอดไปครับ
ครับ ครับอย่างนั้นวันนี้ผมและดรคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ